สวัสดีครับทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ PEA จัดการประชุมวิชาการและนวัตกรรมกฟภ.ปี 2566 เพื่อรวบรวมผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้า เพื่อรองรับการเชื่อมต่อกับทิศทางการใช้พลังงานสะอาดของโลกครับ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เป็นประธานเปิดงานประชุมวิชาการและนวัตกรรมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปี 2566 หรือ PEA Con and Innovation 2023 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 9 ภายใต้หัวข้อ Moving Toward to Digital Grid and Green Energy ที่อาคาร LED การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ เป้าหมายของการประชุมวิชาการ PEA Con and Innovation 2023 เพื่อส่งเสริมงานวิจัยด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมพลังงาน การนำเสนอข้อมูลการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมเปิดโอกาสให้พนักงานได้เผยแพร่ แบ่งปันองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ผลงานวิชาการ นอกจากนี้ภายในงานยังจัดกิจกรรม Show and Share บูธนิทรรศการแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรม โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและวิทยากรร่วมบรรยายในหัวข้อต่างๆ อาทิ Carbon Neutrality และโอกาสทางธุรกิจในอุตสาหกรรมไฟฟ้า ตลาดไฟฟ้าในอนาคต และการเตรียมความพร้อม และ Green Hydrogen กับภารกิจ Decarbonizing Thailand ผู้ว่าการ PEA เชื่อมั่นว่าบุคลากรของ PEA พร้อมดูแลระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และการลงทุนในธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ พร้อมรณรงค์ทุกภาคส่วนลดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้แนวคิดไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน Smart Energy for Better Life and Sustainability
สโลแกนที่ผมมอบให้กับผู้บริหารทุกคนก็คือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนยืดหยุ่นวิธีการ ในขณะที่วิธีการทำงานนั้น ก็คือ ทำอะไรก็ได้แต่ก็แล้วแต่พนักงานทุกคนกลุ่มทุกๆคนกลุ่มนวัตกรรมที่ทุกคนที่นำมาแสดงวันนี้ ต้นทุนต่ำ Impact สูงรายได้ดี ทำทุกอย่างเพื่อองค์กรมี PEA อยู่ในหัวใจ ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย ก้าวต่อไปของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะก้าวเดินไปอย่างมั่นคง และเดินอย่างมั่นใจ
PEA Con and Innovation นะครับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าแก่ประเทศต่อไปครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ